โทสต์ไอศครีมกล้วยหอม อร่อยมากๆเลยนะ ถ้าใครไม่มีเตาอบเปิ้ลมีวิธีการในการปิ้งขนมปังให้ได้สวยๆนะคะ ในกระทะ เรามาดูกันเลยค่ะ เราใส่เนยจืดลงไปก่อนนะคะ ใส่เนยจืดลงไปในกระทะแล้วก็ขนมปังเราลงไปปิ้งเหมือนที่เปิ้ลทำเลยค่ะ พอปิ้งเหลืองได้ที่แล้วลองพลิกดูนะคะ อีกสักหน่อยนึงประมาณนี้ค่ะ โอเคแล้ว แล้วเราก็ใส่เนยลงไปอีกน้อยนึงนะคะ เพื่อที่จะทำอีกด้านหนึ่งของขนมปังค่ะ กลับด้านหนึ่งนะคะ มาให้เข้ากันกับเนยจืดที่เราเอาลงไปเมื่อกี้นะคะ จนเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ให้เราเช็คดูเรื่อยๆ พอใจแล้วเราก็มาใส่จานได้เลยค่ะ ตกแต่งจานกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะเอากล้วยหอมนะคะ มาวางเรียงๆด้านข้าง สองด้าน หรือว่าใครจะทำรอบจานเลยก็ได้นะคะ ไอเดียการตกแต่งจานแล้วแต่ว่าใครจะทำแบบไหนเลยค่ะ ขนมปังโทสต์เนี้ยเราซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ ทุกคนตามห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็ไอศครีมนะคะ มาใส่ด้านบน วันนี้เปิ้ลเลือกไอศครีมสตรอเบอรี่นะคะ มาวางด้านบนแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตก่อนค่ะ หรือถ้าใครอยากได้แบบสตรอเบอรี่หรือว่าบลูเบอรี่อะไรพวกเนี้ยเลือกมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เปิ้ลใส่เป็นช็อกโกแลตกับนมข้นหวานนะคะ จากนั้นเปิ้ลก็จะราดด้วยนมข้นหวานนะคะ ให้ทั่วจานเราสวยๆเลยค่ะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไปทานที่ร้านราคาก็ค่อนข้างจะแพงอยู่ แต่ถ้าเรามาทำทานเองแบบนี้ก็อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ